โอ้โหโอ้โหอารันเชียเลอร์ เปิดมา เรียบร้อยโอ้โห โจวิลล็อกครับลูกนี้ซัดเลยอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหลห้าวชิโนรา เปิดมา วิลล็อกโอ้โหเรียบร้อยครับวิลล็อกวิลล็อกคือลูกสูตรที่เรียนมาคือถ้าเอาง่ายๆคือเห็นวิลล็อกมันวิ่งอยู่แบบว่าหลังกองหลังเนี่ยคือวิ่งมันวิ่งได้แน่นอน
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่น ของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายาก และอื่นๆอีกครบวงจร ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สาริกาดงนิวคาสเซิลครับเรียกได้ว่าเจ้าพ่อเสื้อขาวดำเลยนะครับนำทัพโดยอารันเชียเลอร์นะวันนี้คือบอกเลยว่า full งบน้อยๆงบแค่สามแสนล้านกับ full นิวคาสเซิลบวกแปดครับผม สำหรับใครที่แบบว่าเบื่อเบื่อ full meta full ทีมนั้นทีมนี้เบื่อเนี่ยลองมาหาความท้าทายใหม่ๆ
ลองมาหาความท้าทายใหม่ใหม่
ก็จะหัวร้อนไปกับทีมนิวคาสเซิลนั่นเองครับเอาจริงนิวคาสเซิลเนี่ยพี่สำหรับพี่นะแนวรุกแนวรับเนี่ยตั้งแต่กลางกองกลางนะกองกลางกองหน้าเนี่ยเก่งแต่ไม่กองหลังนี่โอ้โหพี่บอกเลยว่าหาตัวที่แบบว่าเอามาเล่นค่อนข้างยากนั่นเองอย่างแบบบอสแมนนี่คือความเร็วนี่โอ้โหคือไม่ได้เลยนะครับคือเจอโรนัลโดวิ่งทีหนึ่งคือหลุดเลยนะดูความเร็วนะ speed ต้น เก้าสิบเจ็ด แค่นี้เองครับแต่มันยังดีที่แบบว่ามีโซแคมเบลมาคอยแบบว่า support อยู่นั่นเองกับคีแรนทิปเปียเนี่ยกับแดนนี่โรสเนี่ยที่พี่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นดีมากๆเลยนั่นเองนะครับคือมันเสียข้อเดียวสองประตูเนี่ยพี่แนะนำไปทางด้านนิกโป๊ปถ้าใครมีงบนั่นเองนะครับกองหน้าของนี้นำทัพเลยครับอารันเชียเลอร์ครับปีนี้ก็เป็นปี Memory of Glory เป็นปีที่แบบว่ายิงจนได้แชมป์นั่นเองสำหรับนิวคาสเซิลของสาริกาดงนั่นเองนะครับแล้วตำแหน่งกลางรุกเนี่ยเป็นอดีตเด็กปั้นจากอาร์เซนอลจะเป็นโจวิลล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาวันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นทางด้านเจมิลเนอร์ยืนคู่กับดาวิดชิโนรานั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนคู่กลางรับวันนี้ครับโมเมดซิโซโก้แล้วก็จอร์จิโอไวนาดุมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกลางรับสองตัวที่ขยันมากๆครับแล้วก็ประตูนี่ก็ทีมคู่ครับแต่พี่แนะนำนะถ้าใครจะทำแบบว่าเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยไมเคิลโอเว่นเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยควรจะต้องมีปีที่มัน
Okay.
top top หน่อยที่แบบว่าเอามาเล่นแบบว่าบางทีอารันเชียเลอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่กองหน้าสายทะลุช่องเนี่ยก็ต้องลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันสำหรับใครที่งบ สามแสนเนี่ยลองทำประมาณนี้อาจจะได้ดีกว่านี้ด้วยก็ลองไปปรับจูนดูแล้วกันครับส่วนแทคติกที่ใช้วันนี้คือเป็นประมาณนี้ลอง pause แล้วลองหยุดดูแล้วกันนะครับนั่นแหละคือข้อดีเนี่ยพี่บอกเลยว่าอารันเชียเลอร์เนี่ยกับแผนประมาณนี้เป็นคนที่แบบว่าโหม่งดีอยู่แล้วจบสกอร์ดีด้วยนะครับแนะนำว่าลองไปปรับลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าข้อเสียคือเกมรับแนะนำว่าหัวร้อนแน่นอนแนะนำพยายามว่าเอาตัดบอลกลางสนามไม่ได้เพราะไม่งั้นถ้าแบบว่ากลางสนามตัดบอลพลาดเนี่ยบอทแมนตามไข่ไม่ทันเลยนะคุณผู้ชมครับไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามติดตามดูว่า full นิวคาสเซิลเนี่ยแผ่นนี้ยังจะเล่นได้ไหมตามมาดูด้านในเลยครับไปครับมิลเนอร์ไม่ผ่านนะโอ้โหโจวิลล็อก อืม
อีกที่หนึ่งปี
ขอบคุณน้องโมจิด้วยครับขอบคุณ donate จากโมจิด้วย ไหลมาลูกนี้ล้ำมะเนี่ย ล้ำมะเนี่ยเรียบร้อยดีครับชิโนร่าครับโอ้โหแล้วต่อไข่ใส่เข้าหน้าครับแล้วกดด้วยขวาไม่พลาดครับดาวิดชิโนร่าครับปีกตัวพิ้วของนิวคาสเซิลครับดูฮะบอลมันไม่มีอะไรลูกนี้ปุ๊บต่อไข่โอ้โหแหวกมาแล้วใส่เลยครับโอ้โห ก่อนหมดครึ่งแรกครับแหมนิวคาสเซิลครับช่วงนี้รู้สึกฟอร์มร้อนแรงด้วยฮะนิวคาสเซิลวิลล็อกโอ้ย โอ้โหมาละ ไปครับชิโนร่า เปิดมาลูกนี้ เชียเลอร์ครับโอ้โหชิโนร่าหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์เชียเลอร์เป็นตัวโหม่งอยู่แล้วแล้วมี power header ด้วยครับ โอ้แล้วโหม่งนี้ก็ไม่พลาดนะครับเอซอนโมราเลสปาไม่ทันครับลูกนี้โอ้โหนิวคาสเซิลครับ แหมเราเชียร์เลอร์แบบว่า Memory of Glory ครับ ทรงผมพี่พี่จดลิขสิทธิ์แล้วนะ บอกว่าทรงปิงเส้นสนามอะไรเงี้ยไปบอกเขาบอกช่างช่างรู้แน่นอนทรงผมพี่ปิงเส้นสนามครับว่าอย่างงี้ ช่างบอกเรียบร้อยดิปิงเส้นสนามดิโจวิลล็อกโขกเต็มหัวโอ้ยแล้วทำไมนิวคาสเซิลมันโหม่งดีทุกตัวเลยวะ นิวคาสเซิลมันจะโหม่งดีทุกตัวเลยเหรอถามจริงทั้งชิโนล่าเปิดมาอารันเชียเลอร์และโจวิลล็อกก็โหม่งดีอีกยี่สิบเอ็ด เอ็น จี ด้วยปีนี้ โหม่งดีทุกตัวอะไรครับเนี่ยชิโนล่า หักไปก่อนนะ มาแล้วมาที่ไวนาดุม ไหลไปเลยครับทิปเปีย ทิปเปีย เรียบร้อยโอ้โหแล้วโหม่งอย่างดีอลันเชียเลอร์ แม่ power header ออกผลเลยครับลูกนี้ โอ้แล้วทิปเปียกำลังมีคนพิมพ์บอกว่ารีวิวทิปเปียหน่อยเปิดเข้าหัวเลยฮะ โอ้โหเปิดทีแบบนี้ตอร์ปิโดโหม่งอลันเชียเลอร์ หนึ่งประตูครับ นี่เต็มหัวเต็มหัวชิโนร่า มาก่อนครับ เรามาเอาคีรันทิปเปีย ทิปเปีย เปิดมาลูกนี้ เชียเลอร์ดิครับโอ้โห ทิปเปียเปิดอย่างแม่นเลยอ่ะทิปเปียแล้วเชียเลอร์แบบ รอซัดเน่งๆเลยอ่ะแล้วทิปเปียคือแบบตั้งแต่รีวิวมานี่ทิปเปียนี้หลายแอสซิสต์แล้วนะหลายแอสซิสต์แล้วนะขอบคุณที่ไม่กดข้ามไฮไลท์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเชียเลอร์นี่ใช้แต่หัวเลยนะ ไม่ใช่เท้านะใช้แต่หัวเลยเนี่ยประเด็นเนี่ย สุดยอดเลยว่ะนิวคาสเซิล นี่โอ้โหสายตากว้างไกลครับอย่างกับลูกเสือครับมองไกลมองไกลสเต็ปน้องกึมอุ้ยโอ้โหไม่น้องกึมนะเฮ้ยโอ้โหอุ้ยเกือบโดนดิเกือบโดนดิ first touch นี่คือไก่ตัวหนึ่งดีๆนี่แหละมันวิ่งไม่ได้เร็วมากอยู่แล้วไง ไปครับแวนดุม ไปครับทิปเปีย ไวนาวดุม ไวนาดุมเรียบร้อยครับโจวิลล็อกครับลักไก่ลูกนี้แหมหลังจากใช้หัวอยู่นานนะโจวิลล็อกครับซัดด้วยขวาครับนอกเขตโทษฮะ โป้งโอ้โห คือเราเจาะไม่เข้าอะคิมินแจ๊มันเหนียวแน่นหนึบอะคิมินแจ๊ พี่ต้องทำเกมลุกสู่สะเดาก่อน ทำเกมลุกอุ้ยโอ้โห ทำเกมลุกสู่สะเดาอะอุ้ยโอ้โหมาครับเชียร์เลอร์ ยิง เรียบร้อยครับ long shot ยิงไกลโชว์ก็ไปดีครับอลันเชียเลอร์โอ้แล้วซัดลูกขวาลูกนี้เปี้ยง นี่กลัวโอ้โหแล้วอะไรละมัน มันโดนบังทัศนวิสัยจริงๆอะคือถ้าไม่โดนบังเนี่ยพี่บอกเลยก็ไม่ได้โดนบังกิงกินะฮะเกี่ยวเหี้ยอะไรโดนบังกิงกิ เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห บอทแมน บอทแมนอุ้ยเอ้าไม่ผ่านครับแคมเบลส์แคมเบลส์โอ้โหแคมเบลไม่ทันครับบอทแมนไปปล่อยกันลูกนี้ แหมขอบคุณกดไลค์ด้วยขอบคุณกดไลค์ด้วยจุ๊บจุ๊บขอบคุณมากครับ ปืบมาแล้วโจวิลล็อก ให้เลยนะครับโจวิลล็อก ยิงเรียบร้อยครับอารันเชลเลอร์โจวิลล็อกยกให้แล้วเชลเลอร์คือมี long shot อยู่แล้วครับยิงลูกนี้ถ้าพลาดก็เรียบร้อยเนี่ย สวยงามครับ
Okay.
โอ้โหอลันเชลเลอร์ครับเน้นเน้นเนียนครับกดลูกนี้โอ้โหอะไรโอล่าครับวิ่งออกมาปัดโอ้โหปลายมือนิดนึงนะลูกนี้ ยังดีพอที่เป็นประตูกับอลันเชลเลอร์ ไปเลยโอ้โหไม่ไม่ผ่านเหรอ โอ้โหโอ้โหแตะมาแล้วอุ้ย อืมกองหลังไม่ทันจริงๆว่ะ พี่ปิง เอฟ พี สิบห้ามีแนะนำไหมครับแนะนำว่าเข้าไปดูในคลิปพี่ก็จำ เอฟ พี ไม่ได้เนี่ยเข้ามาที่หน้าช่องพี่เลื่อนลงมาล่างสุดเนี่ยวิธีเลือกแบ็คซ้ายขวาเนี่ยลองเข้ามาดูหน้าแบ็ครถ เอฟ พี อะไรเงี้ย พี่จำไม่ได้มันเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยล้ำเนี่ยเฮ้ยไม่ล้ำด้วยว่ะ มาไวนาดุม ใส่ก่อนลูกนี้ไวนาดุมตบกันมาแล้วจิโนร่าครับซัดด้วยขวาครับรุ่นพี่ครับในทีมครับตบมาให้รุ่นน้องแล้วก็ตบด้วยขวาฮะ
Okay.
สวยงามสวยงามหัวล้อฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหลูกนี้ไหลมาครับไวนาดุมตบกลับมาจิโนร่าตบหนึ่งทีสาวโอ้โหโรช็อตลูกนี้ก็ไม่เหลือล่ะฮะ โอ้โหเอ้ยแต่ว่า อี เอ็ดบวกแปดราคาไม่แพงนะไปซื้อมาเล่นได้นี่แนะนำจากใจ ไหลมาลูกนี้ ยิง จิ้มเรียบร้อยนี่แหละลูกสูตรครับยิงไปก่อนประตูปัดแน่นอนครับแล้วพอเห็นมิลเนอร์อยู่ข้างบนแล้วนะลูกนี้ สวยงามครับโอ้โห อันนี้เรียกว่าบอลมีดวงครับอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นอดีตเด็กปั้นของนิวคาสเซิลเลยก็ว่าได้นะครับทางด้านของเจมิเนียนนะฮะ โอ้โหทีมครูครับเซฟลูกนี้สบายครับ ไปครับแดนนี่โรสครับอาที่อีซักครับอีซัก อีซักโอ้โหกินขาดครับ อีซักกินขาดแล้วสามหนึ่งเลยฮะโอ้โหลงมาเรียกความจี๊ดจ๊าดครับ แม่ห้านาทีเท่านั้นครับในสนามครับทำประตูแรกของเขาได้ด้วยครับ โอ้โหเอี้ยวตัวเอี้ยวโอ้โห ห้านาทีเท่านั้นครับอีซักครับผลิตสกอร์แรกให้เขาเลยนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปขายไม่เจอกันละเจอกัน ให้เลยละกันครับเชียร์เลอร์ โอ้โห เชียร์เลอร์โอ้โห ปั่นอย่างแรงนี่ ปั่นอย่างแรงนี่ เปี้ยงโอ้โหดูมันปั่นดิ เรียบร้อยครับหนึ่งประตูครับอลันเชียร์เลอร์ ทันทันทันบ่ายสามทันทันครับโค้ชอลันเชียร์เลอร์ ไหลมาลูกนี้ทิโซโก้ ไหลอ้าวชิโนร่า เปิดมา วิลล็อกโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห คือลูกสูตรที่เรียนมาคือถ้าเอาง่ายๆคือเห็นวิลล็อกมันวิ่งอยู่แบบว่าหลังกองหลังเนี่ยคือวิ่งมันวิ่งได้แน่นอนถ้าวิลล็อกวิ่งอยู่กองหน้ามันจะมันจะแบบว่าชาร์จไม่ได้เนี่ยคือมันเป็นลูกสูตรคือเวลาเราจะเปิดเราต้องดูด้วยว่าวิลล็อกเนี่ยมันวิ่งอยู่หลังกองหลังหรือเปล่าถ้าวิ่งอยู่หลังกองหลังเนี่ยเปิดยังไงก็เข้าหัวแน่นอนนะได้ชาร์จแน่นอนชิโนร่า ไหลมาลูกนี้ มิลเนอร์ก็เรียบร้อยขวางลำตัวก็เรียบร้อยเลยครับมิลเนอร์มุมเดิมของเขาอารันเชเลอร์ เรียบร้อยอารันเชเลอร์นี่มองหน้ายึกยึกใส่ผู้รักษาประตูหน่อยอารันเชเลอร์ครับ แม่วันนี้ยิงไปกี่ลูกเลยครับน่าจะแบบน่าจะสองเม็ดหรือเปล่าครับวันนี้ สวยงามครับสวยงาม แคมเบลคือตัวเดียวที่แบบว่าไว้ใจได้อะ ไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โหอารันเชเลอร์ เปิดมา เรียบร้อยโอ้โห โจวิลล็อกครับลูกนี้ซัดเลยอ่ะ แม่ เกินดึงก็ต้องพิมพ์ฮะดูว่าเปิดมาอารันเชเลอร์เปิดมาปุ๊บโอ้โหแล้วใส่ปื้มเลยฮะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหบอทแมนบอทแมนยังเร็วยังเร็วอยู่ ไปครับเชเลอร์ มา ไหลมาลูกนี้ชิโนล่า ยิง สองศูนย์เงี้ย โอ้โหลูกนี้คือไม่ต้องจับครับชาร์จเข้าไปเลยชิโนร่าโอ้โหเสียมุมเดียบเลยอะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับนิวคาสเซิลสลิกาดงของเราเรียกได้ว่า โอ้โหไฮไลท์ที่เสียประตูเยอะนี่มาจากคนนี้เลยนะโอ้โหกองหลังจากริวแล้วก็ย้ายมาอยู่กับร่วมทัพนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็นิวคาสเซิลเอาจริงเนี่ยมันก็มีอีกหลายตัวอย่างพวกอเมรอนเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยแบบว่ามีปีที่มันใหม่ๆมากแล้วกันครับใครที่เป็นแฟนนิวคาสเซิลนี่ถือว่าโอ้โหต้องเป็นคนที่แบบว่าอายุประมาณสามสิบปีใครเป็นแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนู้นๆหน่อยละกันนะครับฟูลทีมทีมหน้าอยากเป็นทีมอะไรเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ